สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงขนาดและสีของ AvatarOn A และการติดตั้งสวิตช์ในรูปแบบต่างๆครับ ซึ่ง AvatarOn A มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สี คือสีดำ สีขาว และสีเทา และมีไซส์ให้เลือกคือไซส์เล็ก ไซส์กลาง และไซส์ใหญ่ครับ ส่วนการติดตั้งสวิตช์ที่จะพูดถึงแบบแรกคือสวิตช์หนึ่งทาง ที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลาย การติดตั้งและการเดินกระแสไฟที่ง่าย รูปแบบการทำงานคือ ควบคุมวงจรไฟฟ้าสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเพียงชิ้นเดียว หรือวงจรไฟฟ้าส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น และมีการเปิดปิดจากสวิตช์ไฟเพียงจุดเดียวเท่านั้น แบบที่ สอง เป็นสวิตช์แบบ สอง ทาง แบบนี้จะเป็นการใช้สวิตช์แยกกัน สอง ตัว ที่สามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าได้ สอง จุด หรือพูดง่ายๆ คือสวิตช์สองตัวในการควบคุมไฟดวงเดียว เหมาะกับการติดตั้งปลายบันได สอง ฝั่ง หรือสถานที่ที่มีทางเข้าออก สอง ทาง แบบสุดท้ายคือสวิตช์แบบ สาม ทาง หรือที่เรียกว่าสวิตช์กลางทาง ที่ต่อวงจรโดยใช้สวิตช์สองทาง และเพิ่มสวิตช์อีก หนึ่ง ตัวเข้าไปตรงกลาง จะทำให้สามารถเปิดปิดจากสวิตช์ตัวไหนก็ได้ทั้ง สาม จุด ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะต่อสวิตช์ไฟแบบใด AvatarOn A ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการอย่างแน่นอนครับ เพราะมีวัสดุที่แข็งแรงและฟังก์ชันที่หลากหลาย และดีไซน์ทันสมัยครับ